Tokyo Christmas Market สองพันยี่สิบสาม เป็นยังไงไปดูกัน ปีนี้เขาจัดกันที่สวนเมจิจิงกุงไกเอ็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมกันเลย แต่ว่างานนี้เขาเก็บค่าเข้านะ วันธรรมดา หนึ่งพัน เยน วันหยุดก็ หนึ่งพันห้าร้อย เยน ตัวบัตรก็จองผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะ ไม่ยากมาก เรามาจองสดหน้างานเลย หรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกเนี่ยสามารถซื้อหน้างานได้เหมือนกันครับ เห็นคนในกลุ่มบอกว่าถ้ามาช่วงกลางคืนเนี่ยคนจะเยอะมากๆเลย ดูเขาเตรียมคิวทางเดินเข้าสิยาวมากๆ วันนี้เราก็เลยตัดสินใจมาช่วงกลางวันแทนนะครับโซนทางเข้าก็แค่โชว์ คิว อาร์ code ที่เราได้มาจากการจองของเรานะครับ เขาก็จะทำการสแกน คิว อาร์ code ก็จะได้มาเป็น wristband สีม่วงแบบนี้สำหรับใส่เข้าออกงาน
เข้าไปก่อน
เขาก็จะมีของที่ระลึกให้เราด้วยนะครับ เป็นแก้ว Tokyo Christmas Market สองพันยี่สิบสาม ตัวแก้วเนี่ยเขามี สอง สีน้ำเงินกับแดงสำหรับแจกตามวันนะครับ วันที่เราไปเนี่ยเป็นสีแดง เพราะฉะนั้น ก็จะไม่ได้สีน้ำเงินนะ
Thank you. Thank you.
เสียดายมากๆเลย ถึงเวลาลองไปเดินดูในงานกันแล้วนะครับ ว่าในงาน Tokyo Christmas Market เนี่ยเขามีอะไรกันบ้าง ร้านเนี่ยเขาก็จะจัดเป็นบูธไปยาวๆแบบนี้เลยครับรอบสถานที่เลย จากที่เรามองคร่าวๆนะครับ หลักๆก็จะเป็นพวกของกินแล้วก็ของตกแต่งธีม Christmas ต่างๆนะครับที่มาออกบูธกันในงานนี้ ก็จะมีการประดับไฟเยอะแยะมากมายเลยครับเขาบอกว่าถ้าเกิดมาช่วงกลางคืนเนี่ยจะสวยมากๆเลย อย่างบูธนี้ก็จะเป็นการขายตุ๊กตาต่างๆนะครับซึ่งจะมีตัวพิเศษสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยราคา สี่หมื่นหนึ่งพัน เยนใครไหวไปก่อนเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วพวกของตกแต่งธีม Christmas นะครับก็จะมีมาขายในงานนี้กันเยอะมากๆเลยนะมีให้เลือกหลากหลายราคาแล้วก็หลากหลายรูปแบบเลยนะครับคิดว่าคนที่อินกับเทศกาลเนี่ยจะต้องชอบมากๆเลย แค่ได้มาเดินมองก็สนุกสนานแล้วก็มีความสุขไปกับเทศกาลของเขาแล้วครับมีแต่ของน่ารักตะมุตะมิเต็มไปหมดเลยดูสิน่ารักไหมน่ารักมากๆเลยนะครับเหมาะกับการซื้อไปเป็นของขวัญของฝากมากๆดูสิอย่างอันเนี้ยงานบนกล่องไม้ขีดนะ เรามาตอนกลางวันนะครับคนก็ยังเยอะมากๆเลยนะแต่ก็ยังไม่แน่นมากเท่ากับตอนกลางคืนที่เขาบอกกันนะครับยังสามารถเดินได้โซนจัดทานอาหารเนี่ยก็คือมีคนนั่งเกือบเต็มแล้วนะครับลองมองเพลินๆเนี่ยร้านอาหารที่มาออกบูธเนี่ยเยอะมากๆเลยแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาขายของคล้ายๆกันนะครับจะเป็นพวกอ่าเครื่องดื่มแล้วก็อ่าไส้กรอก
ชูโรส
ชูโรสอะไรอย่างงี้นะครับจะเหมือนๆกันเลยทุกร้านนะรูปเนี่ยบางร้านก็คือใช้รูปเหมือนกันเลยด้วยนะครับอาจจะมีส่วนของราคาแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกเอาตามชอบเลยถูกใจร้านไหนหรือจะเลือกร้านที่คนยืนต่อแถวเยอะๆอันเนี้ยก็ไม่ผิดนะครับโดยภาพรวมของงานนะครับหลักๆเลยก็จะเป็นร้านอาหารตามที่ผมบอกไปนะส่วนตรงกลางก็จะเป็นโซนที่จัดไว้ให้เรามานั่งสังสรรค์กับเพื่อนๆได้นะครับมีส่วนของพวกของที่ระลึกของฝากของขวัญนิดหน่อยปนๆกันไปนะครับสำหรับส่วนตัวเราแล้วเนี่ยมองว่ามันเหมาะกับการมา hang out กับแก๊งเพื่อนมากๆเลยนะครับเพราะว่าบรรยากาศมันดีอากาศสบายๆนะครับมานั่งทานอาหารแล้วก็พูดคุยกันในบรรยากาศธีม Christmas แบบนี้ก็สนุกดีครับโดยภาพรวมแล้วนะครับจุดที่เขาจัดไว้ให้ถ่ายรูปเนี่ยจริงๆมีไม่ได้เยอะมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านค้าแล้วก็ร้านอาหารเนอะใครที่อยากจะมาเก็บบรรยากาศไฟตอนกลางคืนเนี่ยก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็คนพื้นที่เนี่ยเขามาเพื่อสังสรรค์กินดื่มกันซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเบียดเบียดคนนิดนึงเนอะช่วงที่เรามาถึงเนี่ยเป็นช่วงประมาณ สามสี่ โมงเย็นนะครับก็เหมือนคนจะยังไม่เยอะนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่รอเข้างานอ่ะเยอะมากๆเลยนะครับเขายืนถ่ายใบไม้เปลี่ยนสีกันอยู่ข้างหน้าสวนคิดว่าคงกำลังรอจังหวะให้ทางงานเนี่ยเขาเปิดไฟครบก่อนแล้วก็จะเข้ามาถ่ายรูปภายในกันนะครับจังหวะนั้นเนี่ยคนน่าจะเยอะมากๆเลย
อาหารสำหรับ Christmas ไง
ทั้งหมดก็จะเป็นภาพรวมของ Tokyo Christmas Market สองพันยี่สิบสาม ปีนี้นะครับ ส่วนตัวเราไม่เคยไปเดิน Christmas Market ที่อื่นนะ เพราะฉะนั้นก็ก็เลยอาจจะให้ความเห็นได้ไม่มากพอนะครับ ใครที่กำลังจะมาเที่ยวเนี่ย แล้วก็มาตัดสินใจว่าจะแวะมาดีไหมเนี่ย ลองเอาคลิปนี้ไปเป็น reference ดูนะครับ ว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับ พัน หรือ พันห้าร้อย เยนที่เราจะจ่ายเข้ามาไหม แต่ว่าคิดว่าถ้าคุณมีเวลาแล้วก็คุณอยากซึมซับบรรยากาศของความเป็น Christmas เนี่ย แวะมาเดินก็สนุกดีครับ พันห้าร้อย เยนเนี่ยแลกเป็นตั๋วแก้วที่ระลึกของเขาไปก็คุ้มอยู่นะครับสำหรับงานนี้สำหรับใครที่ได้มาเดินเที่ยวงานนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาแบ่งปันความคิดเห็นกับเราใต้คลิปนี้ของเราด้วยนะครับ ถ้าใครชอบรีวิวดีๆแบบนี้อย่าลืมติดตามช่อง Pai Young Channel ของเรานะครับ วันนี้ไปแล้วไปจ้า